สะพานพ่อขุนผาเมือง หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่า สะพานห้วยออง เป็นหนึ่งในสะพานที่มีความโดดเด่นที่สุดของประเทศไทย ทั้งในแง่ของวิศวกรรมและความหมายเชิงสัญลักษณ์ สะพานแห่งนี้ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 12 ช่วงหล่มสัก ชุมแพ ในเขตอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จุดเด่นคือตอม่อคอนกรีตเสริมเหล็กที่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงถึง 50 เมตร มีความยาวประมาณ 180 เมตร พาดผ่านหุบเขาลึกที่มีทิวทัศน์งดงามตระการตา สร้างขึ้นในช่วงปี พ.ศ. 2516 ถึง 2518 เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยต้องตัดผ่านภูเขาสูงชันและซับซ้อน ใช้เครื่องจักรหนักจำนวนมากในการระเบิดหิน และปรับพื้นที่กว่า 8.5 ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2556 เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ชาวไทยหลายคนไม่มีวันลืม ในเช้าวันนั้น รถโดยสารประจำทางสายขอนแก่นเชียงราย ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารมาจำนวนมาก ได้วิ่งผ่านสะพานห้วยออง บนทางหลวงหมายเลข 12 อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทางโค้งอันตรายกลางหุบเขา ท่ามกลางสภาพอากาศและเส้นทางที่ขดเคี้ยว รถเกิดเสียหลักพลัดตกลงจากสะพานที่มีความสูงราว 50 เมตร สู่หุบลึกเบื้องล่าง ผลที่ตามมาคือมีผู้เสียชีวิตถึง 29 ราย และบาดเจ็บสาหัสอีก 4 คน เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจไปทั่วประเทศ กระตุ้นให้เกิดกระแสเรียกร้องให้ปรับปรุงความปลอดภัยในเส้นทางสายนี้ หลังจากนั้นหลายหน่วยงานได้พยายามดำเนินมาตรการต่างๆ ทั้งการติดตั้งป้ายเตือน เพิ่มไฟส่องสว่าง และสำรวจแนวทางปรับปรุงโครงสร้างสะพาน รวมถึงจัดกิจกรรมรำลึกผู้สูญเสีย เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก ถึงวันนี้ สะพานห้วยอองยังคงเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม แต่ว่าอดีตอันเจ็บปวดยังคงเตือนใจผู้สัญจรผ่านเส้นทางนี้ทุกวัน